ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป ฟิลา Portland Maine ขณะนี้ก็กำลังจะ landing แล้วท่านผู้ชม นี่ให้เบิ่งอ่า ขอบเขตฟิลาเดลเฟีย สวยงามบ่ท่านผู้ชม แล้วจะให้เบิ่งอ่าพอร์ตแลนด์อีกเด้อท่านผู้ชม อ่าจะค่อยติดตามกันไป ตอนนี้ก็ ลงยนต์อยู่ฟิลาเดลเฟีย อ่ายนต์ที่ขี่มา อาจจะขึ้นไป terminal เพื่อจะไปต่อยนต์ไปพอร์ตแลนด์ ตอนนี้เขาก็จะไปนะ หา terminal Terminal B ตอนนี้ก็นั่ง shuttle ไป ตอนนี้ก็นั่ง shuttle ไป จะไปต่อยนต์อยู่ Terminal B เด้อท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกัน กำลังออกเดินทาง
And left Portland Market. Pray you take and your flight.
อืม ขณะนี้กำลัง take off from อ่า ฟิลลา มุ่งหน้าไป Portland Maine
วะ
อืม
อืมติบเขา เริ่มเลื่อมแท้แล้ว
ก็คือก้อยเจียวนี่แหล้ว ก้อยเจียวคือกันไอ้เฮากันว่า ไปกินข้าวข้างในเอาแซ่บว่าก้อยเจียว
แก้ว
Good morning everyone สบายดีทุกคน สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bond Adventure วันนี้มาอยู่ที่ Portland Maine พี่น้องสัญลักษณ์ก็จะให้เห็นเลยสัญลักษณ์ ของ Portland Maine นี่เด้อนี่นี่เด้อ
กินทางหลังมันไปเรียนครับ
เนี่ย เนี่ย
บ่หกหกบ่ล่ะนะ บ่เห็นมันหก
บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดอั่น ห้าหกตัวมาให้ผู้เดียวกินท่านผู้ชม
กิน
กินสองเทื่อบ่เบิดบ่กินเพื่อ
กินไว้เพื่อ กินไว้เพื่อมันอยากอีก
กินไว้เพื่อหลายปีอยู่ติบ่
เพื่อบ่ได้มายาม
เดือนหน้า
เพื่อบ่ได้มา
เดือนหน้ามันอยากอีก
อืม เชิญเด้อพี่น้องเชิญมาร่วม
เอาแป้งนัวหาแจะใส่ก็เป็นน้ำมะนาวครับ
มาเด้อท่านผู้ชม Bond Adventure เด้อก่อนจะไป
น้ำมะนาว
เมืองลาว
น้ำมะนาวกับแป้งนัวหาแจะใส่
ก็ต้อง
เศร้าละ
กินอันนี้เป็น
มันยังคือมาอยู่นำมันผัก
อาหารซะก่อน
บ่มีแต่ในแต่เพิ่งกัน
เห็นพร้อม มันของมัน
ท่านผู้ชม
กินตัวเดียวนี่ก็สิ
อิ่มแล้วว่าติ
อิ่มมันมันนี่พอแห้งแล้วนี่นะ
บ่มันกินให้มันเบิดละห้าตัว
โว้
ไปซื้อใหม่อีก
<laughs>
โอ้
จังได๋นะพี่น้อง
ตอดได้ฮะ
วะ อิหยังแป้งนัว
มีน้ำจิ้มน้ำแจ่วอีกโอ้
ผู้ใดว่าเนาะบัดนี้
ปล่อยนี่ละว่า
พอแล้ว
นี่พี่น้องนี่
มันก็ปวดหน่อยนึงอยู่
มันสมองของมัน
พอแล้วล่ะ
ลองมากันเด้อพี่น้อง
ตัวน้อยๆนึงดอก
โอ้ยก็เพิ่งน้อยๆนั่นแหละเนาะเพิ่งในขี้ดินนะ
ความแซ่บอย่าบอกใครเลยท่านผู้ชม
เคยตอดก็อยู่ทุกมือฮะกลุ่มมันอยู่นะฮะ
วะอันนี้มันก็คอยซื้อมาแต่นั่นได้ละพัก
ขออนุญาตเด้อ
ซื้อมาแต่ตลาดคุณได้ล่ะ
อย่าถือพิษถือแม่น ขอกิน อ่างจังหน่อย
ผู้ใดอยากก็มาโลดบ้านตู้แต้มให้กินฟรี
อืม
เออมันบ่ได้เสียเงิน
อืม แล้วว่ากุ้งขี้ฝอยว่าซั่น กุ้งขี้ฝอยอันนี้เราก็สิเฮ็ดอันแม่นหยังก็กุ้งเต้นได้บ่นี่
วานนี่ลาบกุ้งกี่ฟอย
อืม นี่การต้อนรับของเอื้อยใหญ่เพิ่นนั่น ดีใจให้น้องมายามก็เลยว่า
ซื้อกุ้งมาให้กิน
ซื้อกุ้งมาให้กินเบิดห้าโตหกโต
กินบ่เบิดบ่ให้เซา
มี สัญญาอีกบ่เบิดบ่ให้เซา <laughs> ตายพี่น้อง มาเด้อ เพิ่นก็บ่มีไผกินนำบัดนี้
แม่นอยู่ กินรอดกินรอด มันค่อยกินนะค่อยบ่เบิดเครื่องนึง
บ่เบิดก็กินตัว
บ่คือกุ้งกันกุ้งนาบ้านเฮาเจอมักอยู่อะนะ
อืม มันบ่มีแล้วกุ้งนาบ้านเฮา มันออกบ่ทัน
เข้าเข้ากับ ความรวด
เคยมีเนาะ
อืมมันมักส้มๆน้ำผัก เกียม
กินกุ้งก็บ่ได้จ้ำแก้วดอกเฮา
มีแต่แจ่วแจ่วนี่แจ่วแบบลาวๆ
เจียวพริก
ทั้งนั้นนี่ อันนี้แจ่วอันนั้น
น้ำผัก
บ่ฮู้ว่าสิกินกับอัน
น้ำผักอะไรนะมันเจียว
กุ้งเต้นได้หรือบ่น้ำผักนะ
กินข้าวจ้ำเบิ่งดูน้ำผัก
อืมมันก็คักกันแล้ว
มันนัวๆได้ล่ะ บ่เคยกินนะข่อยน้ำแจ่วมันปัดแซ่บๆอยู่
เขาเจ้าเฮ็ดใส่แจ่วบ้านเฮา
อืม
ใส่แจ่วแล้วก็ใส่หยังก็ใส่ลาบบ่
ก๋วยเจียว
เนาะ
ก๋วยเจียวจ้ำ
บ่ว่าตีใส่ลาบ
บ่เอาก๋วยเจียวจ้ำสิ
บ่มีแต่ใส่เกลือใส่หยังแม่นบ่แล้วก็
มีแต่เกลือกับข้าวเหนียวนี่นะ
บัดบัดเจ้าตักมาแล้วจ้ำโลดวะ
เออ
โอ้
<laughs> พระเจ้า
หมู่ได้ไทเมืองหลวงบ่แม่นเขาเจ้าใส่ลาบนำบ่
ระว่ามาปรุงแต่ง
บ่ฮู้แล้ว
อืม
แถวบ้านเฮาผู้เฒ่าคนพากินก็มีแต่เพิ่นเอามาจ้ำข้าวกินแล้วก็ก้อยแจ่ว
เอา มันอืดเนอกบ้านเฮาอืดแนวกิน
มัน เพิ่นว่า เพิ่นว่าเอาต่างแป้งนัวหั้นนะแต่กี้เพิ่นบ่มีแป้งนัวเด้
เออ
อืม
มันนัวนัวเนาะ
คือกินแต่ใส่ แจ่วหั้นน่ะเนาะ
อืม มันใส่หยังใส่ให้มันนัว ใส่ตำส้มตำหยังก็ได้
อ่าจอยบ่มาก็บ่ได้กินแล้วเจ้า
เออ
ลาบจะเตอนะ
อืม
ผู้มาก็ได้กินแล้วเนาะผู้บ่มา
กินแต่ มันสมองมันนี่ก็ บ่แห้งแล้วเนาะ
ตอนนั้นนั้นเปียนนั่นทางตัวใหญ่เนาะอ่าวเนาะจะมาแต่ก่อนเนาะ
ปีใด
ปีจะมากับอัน เมียเจ้าตอนนั้น
อืม
ทางทางตัวใหญ่ รับจะเตอ
อืม
ทำก็ซื้อมาให้เด็กน้อย กินน่ะ ตัวใหญ่
โอ้นั่นนายทองสิมาอยู่มันกินก่อนแล้วเนาะ
โอ้ยเอาฮอดบ่อยากรับตื่นมันเอามาให้กินเลยเลยบักทองเนาะเอา ฮอดบ่มีผู้ใดสิอยากนะมันเอามามันก็ได้กินเขาก็กินแยงๆไปจังนั้น
อืม
ก็แนวมันไปเอาเพื่อกับหมู่มันให้ ไปซื้อแล้วเขาให้มัน ซื้อถูกๆขนาดมันซื้อถูกที่มันบ่ได้ซื้อที่มันจะเอามาให้หมู่กินเนาะ รับเจอมันไป
โย
ซื้อมันซื้อมันได้อันนั้นมันได้อัน
ได้
เปอร์เซ็นต์
วะ
บัดพวกเขาออเดอร์มาเขาอยากได้พวกนี้มันซื้อมาสั่งมันว่าผู้ละ
เออ
เจ็ดสิบแปดสิบเท่ามันก็ได้เปอร์เซ็นต์
เออ
อ๋อ
เออเราได้มาให้หมู่กิน
อืม
ได้ฟรี
แม่นซั่นแหละมันจังค่อย ได้มาให้หมู่กิน
อืม
มันสิลงซื้อมันบ่ได้ซื้อ
งมแต่ตัวเดียวก็สิบ่ไหวเลยแหละท่านผู้ชม
มาว่า <laughs> มาสิ คิดเอาว่าพูนเขากินได้หลายๆนะอย่าไปคิดว่ามันอิ่มๆได้
อืม โยก็อยากกินคืออั่นบ่าวเฒ่าบ่
เออบ่เท่าอะเนาะ
<laughs> บ่าวเฒ่ากินลาบสิ้นนั่นน่ะ
ปล่อยมักเบิ่งกันอันนั้นเราได้
อืม
เรากินเป็นตาแซ่บแต่นัว
มีหลายคนเนี่ยพวกกัน ผู้หญิงก็มีได้กินหลายๆกินจุน่ะ
เออ กินเป็นตาแซ่บแต่นัวค้ำเข่าห้าวกำปั้นก็เลยยัดใส่โอ้ยแขวอีสังมาดีแต่
อืม ใส่ตุ้ยตุ้ยโลดโอ้ย แม่นเขาเฮ็ดคัก
กินแต่แซ่บเอ้าเป็นผงข้าวปุ้นข่อยบ่
อืมมาเลยข้าวปุ้นอยู่นี่ว่า
นะ
อยู่นี่ข้าวปุ้น บ่แม่นข้าวปุ้นบ่นี่ก็ได้
แล้วถ้าเป็นเหลืองๆสิก็แม่น บ่แม่นอันนั้น
บ่มันมีอยู่นะ ไว้เอาใส่ถุงไว้อยู่
ผักนี่แหละ หอย
นี่ แม่นบ่นี่
เออเออแม่นนั่นน่ะ
เบิ่งดูนี่
เออ
โอ้บักหลายๆนึง ตั้งแต่มื้อเฮ็ดปาร์ตี้บัก
แล้วบ่พากันต้มเลยบ่
อืมไปเฮ็ดหยัง
ลาบเลยไปเฮ็ดปาร์ตี้จนเป็นลมตกกันนะ
โอ้
อืม
ลาบเลยเนาะ
ลาบแล้วก็บ่เอาน้ำไฟนะบาด
เมื่อย เมื่อยบ่เมื่อยนะ
เมื่อยแท้เมื่อยว่า
อืม
แนวกินก็บักหลายๆบ่มีไผอั่นเขาก็เฮ็ดมาซอยเนาะบ่มีไผบอกว่าสิเฮ็ดหยัง
อ๋อ เขาจ้อยก็เฮ็ดมาเขาอีอัน
จ้า
เมียบักแหล่ก็เฮ็ดมา
แล้วก็อัน
อีปุ๊กก็เฮ็ดมา
เมียนั่นบอกอันอิหยังอยู่ลูกเติ้นนั่น
อ่า
คอนนั่นก็เฮ็ด มันก็หลายตื่มกัน
อืม
บ่บอกกันว่าสิเฮ็ดซอยหยังเนาะ
ต่างคนต่างเฮ็ดมาโลด
เราก็เฮ็ดน้ำประปุ้นจนว่าปานเฮ็ดบุญ บ้านใหญ่นะหม้อน้ำประปุ้นเพิ่นนั่นก็ดีก็มาเฮ็ดแต่เฮ็ดว่าเนาะ ว่าสิเอาแซ่บหม้องใดมามีหม้อบักใหญ่ตึงเลิงกันนั่นน่ะนะ
อืม
ต้องเป็นทองพุ่นน่ะ ยังเหลือเป็นครึ่ง
เนาะ
เฮ็ดเหลือหีหมูหีหมาก็ว่า
ไปสิกินหลายกะด้อเนาะ
บ่มีคนหลายนะคนก็มันยำยำก็ก็บ่ได้กินมันหลายแนว
เมื่อกี้ก็บอกเขาน้องนุ่งให้เขาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ให้หั่นแหละสิจ่ายเงินเขาบัดนี้เห็นว่าเขาเฮ็ดมาแล้วเขาบ่เอาเงินติ
เขาเกรงใจเนาะ
มันก็เลย
เขาเฮ็ดให้ซื่อๆ
คันคันสั่งอันอันเล็กๆน้อยๆเขาก็บ่เอาแล้วบ่สั่งเป็นอันหลายๆจังซี่เขาเขา
อืม
เออก็
เกรงใจเนาะ
ใส่ตั้งเขาผู้ละถาดผู้ละใดหั่นน่ะเนาะ
ละทานละใดไผสิอยากเอาเนาะเขาก็เกรงใจ ไผสิเอาคือสิโพดภาวะเนาะ
โย คันได้สั่งก็บ่ได้บ่เอาก็ได้ให้แหละเนาะ
ให้แล้วเขาบ่เอา
เขาบ่ได้ว่าสิไผสิซอยหยังหั้นนะ เขาบ่อยากอันรับปาก บางเทื่อเขาบีซีเนาะพวกร้านอาหารเขาก็ได้เนาะ
อืม
เขาก็บ่อยากว่าเออนอนำ เรียนแต่เหตุการณ์
ยังบ่ retire ใช่ไหมช่วงนี้นะ ยังบ่ retire บ่
โอ้ยก็ดีไทยระดับงมทนทดเท้าๆเหตุการณ์เนาะ
ยังบ่ออก
จังเฮ็ดเนาะ เงินก็บ่ได้อึดแต่อยากผัวพอดีรีไทยสองปีแล้วนี่
อืม
ก็ได้กินเงินตั้งสามพันปลาย
อืม
ลบเดือนหนึงหั้นนะ
อืม
มันได้สามพันปลายพุ่นเด้ต่อเดือน
เออพวกเขา income หลายนะ
เสี่ยวเหรียญบอกคือผัวมัน
เสี่ยวเหรียญผัวมันผัวเสี่ยวเหรียญ
อืมก็ว่าซั่นแน่
เสี่ยวเหรียญมันก็ดีไทยแต่เท่าใดแล้ว สิมาว่ามันหันบ่เซา
ที่ท้ายมันก็ได้บ่ แปดร้อย
เว้าไปเอามันได้พันปลายพุ่นนะ
บ่
เออ เพราะว่ามันพอเซาอยู่เฮือน อยู่มันเก็บปิ่นมันก็ไปเฮ็ด เอาโคกเจ้าอยู่ไสบัดนี้
หืม
โคกตำปัดปน
หก
โอ้อยู่พี่วะ
อืมอืม อืม
เอาโอ้
โอ้ยมาคนทางใต้มาทางเหนืออย่ามากินกุ้งบ่เคยกินกุ้งใหญ่เนาะ
เบิ่งได้มาตั้งเหนือ
มากินกุ้งใหญ่บ่จักแนวกินเนาะ งมๆเท้าๆอยู่
เจียยังบ่เป็นซ้ำเนาะ
หัวเดีหัวเดียวก็ยังบ่กันครึ่ง
บานอันหงกินนั่น ปูเนาะ
ไปงมหยังอะนะไปงมให้หยังหัวมันบ่
กะหัวมันก็อย่ากินตัวเนาะ
ฮะ
แกกินน้ำมันมันแล้วก็ทิ่มอะไผสิไปกินจนบ่
คือเสียดายเนี่ยเลียเลีย เลียเห็นซีนมันอยู่ก็ยาก
อันนี้ก็ได้ เล็มกินไปซะละเล็มเล็มไปเนาะ
อืม อืมมันมีแต่ซีนมันได้อยู่ในเอิกมันนี่ก็ได้
โอ้มันสิแซ่บอยู่เด้อปลาเท่านะ
สิ้นก็คือกันกับสิ้นกับปูหั่นตั่วบ่
อืม
<laughs> มันก็บ่ต่างหยังกับอ่องกับเออเอิกกับปูหั่นตั่วบ่
อืม
โอ้มันก็แซ่บกว่าปูอยู่
แซ่บกว่านะ
ว่าพื้นว่าพื้นสิ้นมันอยู่นะ
อันนี้บ่อันเกลือเจ้าเอออันบักเผ็ดเจ้าอยู่นี่บ่
อืม
ซีนมันก็คือกันกับเอิกกระปูนะมันมี
ใส่แนวคนซะอันนี้ก็ได้
กระดูกมันอยู่หั่นเด้
เอ้า มันมีเวลาสิขัวข้าวคั่วก่อน สาก หิวข้าวแล้วบ่ก็ได้
โย เฮามีแต่สามคนหนึ่งเนาะ นี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จักสิกินจั่งใด
ข่อยสิขัวข้าวคั่วไว้กินเฮือนข่อยพุ่นละเนาะข่อยบ่เคยขอข้าวคั่วไปบอกเสลียนมันคั่วให้ ว่าข่อยเฮ็ดหยังบ่ได้ข่อยอยากกินลาบว่าเสลียนคั่วให้ แด่เราก็ว่าไปคั่วว่านี่คำมันเด้เพราะว่า เลยบ่ได้กินฮอดลาบ โอ้ยข่อยบ่เคยอึดข้าวคั่วนั่นดอกคั่วสองสามกระปุกกินเป็นปีสองปี <laughs> ซั่วสิเบิด คั่วใส่ ปุกเมี่ยนเนาะ มันเบิดแล้วจักสิไปขอไผ ว่าหาข้าวคั่วมีตุกก็เลยลืมซะเมื่อวานกันบ่มีแล้วสิบ่ได้กินลาบเมื่อวานนี่นะ
ตั้งสิบ่มาติฟังเว้าน่ะ
เพิ่นว่านั่นข่อยสิคั่ว ไปให้ว่าซั่นเออคั่วมาให้แด่ว่า เพิ่นก็อันดำเพิ่นให้คั่วเขาคั่วอันดำๆเพิ่นก็มาให้ข่อยหั่นล่ะ
อืม
มันได้ใส่แต่ลาบแหลวเนาะ มาใส่ลาบ
ของข่อยก็มีอยู่มันดำๆข้าวคั่วใส่ไว้ใส่ลาบ
ไว้ใส่ลาบแหลวเนาะมันมันมันขม ใส่ลาบนั้นเฮาบ่ได้มันแหล่
เอ้า
แหล่เบ้นๆพุ่นเด้หั่น
เฮ็ดข้าวคั่วข้าวขาวไว้เบิดแล้วมันก็เลย cover เบิดทุกอย่างตัวบ่แม่นว่า
บ่มันมันมันคันข้าวคั่วนั่นข้าวคั่วพออั่นให้มัน
อันนี้ก็ขาวมันขาวโพด พอบ่มักใส่ลาบ
ขาวโพดบ่มักแล้วเนาะอันนั้น
มันก็จังซั่นแล้วก็แล้วแหละเนาะสิมา
มันผู้อ่อนเฮาก็ เฮาก็บ่มัก
ดำมา นั่นจังได๋
นี่อันนี้คั่วไว้ใส่ลาบ
อันนั้นมัน มันใหม่โพดแล้ว
มันใหม่โพด
อืม
มันก็มันก็พอดีใส่ลาบปลาแหละ
โอ้ใส่ลาบคืออันอันใหม่คือของแม่จุกขัวหางดำๆนั่นมันขมเด้อน่ะ
ตัวมันไหม้
ก็เดียวกันน่ะ
อัน
อัน
ประมาณเดียวกันนะ
ดำโพดอันนั้นน่ะ
ความดำ
คั่วมันจนขมมันก็ขมเลยเนาะ
มันขมแล้วเนาะมันนั่นดำ
จนมันเป็น เป็นสีพวกมันก็ขมเลยเนาะ
กล้ามนี้คือมันอยู่นี่แล้วสินะ
เอ้ามันก็อยู่หั่นตัวมันสองก้ามตัวตัวหนึ่ง
เอาก็คือเห็นเจ้าเอาไป
บ่นะข้อยกินแล้วแล้วของข้อยกินนะ
อ่า มาแห่นกับปูน้ำกันเด้อแห่นกุ้งน้ำกันเด้อพี่น้อง
ถ้ากินกับปูน้ำไม้ท้อง
อืมจนว่าบักทองเอากระปูมาให้
อืม
ปูเขาต้มแล้วใส่ฟรีเซอร์เมียนนะ มันโอเคอยู่ใส่ฟรีเซอร์
อืม
เอามาละต้มโลด
กินแต่แนวอันมันหยังก็เขาห้องมันหยังล่ะไขมันบ่
แล้วบ่มีเลือดวะ
แนวบ่มีเลือด
ไขมันบ่ได้มีหยังเพิ่มหยังก็
เพิ่มเพิ่มอีหยังคือโต
เพิ่มไขมัน
มันบ่มีไขมันติอันนี้มันเป็นหยังล่ะ
คัตตลอ
คอเลสเตอรอล
คัตตลอ แคลเซียม แคลเซียม
อืม
จ้ะ โพแทสเซียมสนุกนะ โพแทสเซียมหลาย
มันคอเลสเตอรอลมันสิแม่นหยังให้บ่แม่นไขมัน
อ้าว
ภาษาลาว
มันต่างแต่ภาษาซื่อ
โอ้บักเผ็ดเผ็ด เดี๋ยวขัดตลอดเป็นไขมัน
ຊີ້ນກໍເປັນມັດເປັນມັດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ນົວກໍແຊບອີກ
มันอันมันพอดีหวานนะอัน
อืม
มันแจตอนนั้น อันเขาอีแมวอันซื้อตอนพอมันเสียนะมันแข็งเขาบ่กินเห็นบ่เขาขี้ข้านแจมันแข็งหลาย บ่กิน
อืม
แข็งหลายเขาก็บ่กินเขา
โยพวกอยู่
ขี้ข้านแจ
บ่อมันเขาเจ้าก็เลือกกินได้เนาะ พวกบ่อยู่บ่อนี่ยังอีกบ่
เอาแป้งนัว
ยันแต่มันน้อยโพด
เอากับเขานางอันนั้นมาตอนตัวอ่อนเสียก็ซื้อมาก็ยังกินบ่เบิดยังเป็นโตสองสามโตพุ่น
อืม
มื้อเช้ามา แต่เจ้าหันบ่ได้กินน้ำเขา เขาเขาขี้ข้านแกะว่าซั่นเว้าโอ้ไม่ก็มันแก่แก่ตัวบักใหญ่
อืม อืม
เฮากินมันแยะๆแยงๆไปแล้วก็แล้วอยู่ผู้เดียวเนาะ
ก็พอ พวกกันตู้หงเอาไปตอนดองก็ก็ พอแห้งพวกนั้นก็ได้ ตอนดองอิลลินอยนะ
โอ้ยคันเอาไปก็บ่พอกี่แขวกันละเนาะอันนั้นมันหลายคนเนาะ
อืม
สมัย
ยุ่มย่ำยุ่มย่ำใส่กันก็หายวับ
สมัยพวกเขาไปเพนซิลเวเนียปีนั้นเอาไปจักเท่าใดคูเลอร์
อืม
อ่า
<laughs> ใส่รถไป
โอ้ย บ่แม่นสามสี่สิบเผาพุ่นน่ะเนาะเฮาไปเนาะผู้ละสิบเผาซื้อไปต้อนเขานะสิบเผ
เอาไป ไปบ้
อืม
าสิบเผา
านบ้านเขาบักแดงปีนั้น
นครก็สิบเผาข่อยก็สิบเผาอาวก็สิบเผาแม่ทุกก็สิบเผาซื้อไปต้อนเขา
โย
เขาฮอดบ่อยาก พวกมาแต่ลาว
มันหลายหลาย
บ่แล้วเขาเขาบ่อยากกินนี่แหล้ว
เขาบ่เคยกิน
เขาบ่ พี่น้องพวกเจ้าหั่นตัว
ปีใด
ปีเฮาไป ตูอ่อนแดแม่ตุกแด เด้นางก่อน
เอาไปบ้านสมสนุกนี่ตีอะนะ
เออไปบ้านสมสนุกเนาะนั้นสี่สิบเผาซื้อไปเนาะ
พวกเขาสะคำดีพวก
เขาฮอดบ่เฮ็ดหยังซ้ำเขาบ่จักเฮ็ดซ้ำแม่น
เขา ตอนพวกเขาสะคำดีมายามมันว่า
เออ
โอ้
เขาฮอดบ่อยากกินซ้ำ เขาบ่เอาจำแจ่วป่นเปะ
อ่า
ป่นเป็นตู นี่ผัก หิวสิยากหยัง พวกข่อย กินหยังไปก็แล้วตัว บ่ค่อยอยากหยังซ้ำ ใส่หอมก่อน
สุดยอดอาหาร
มื้ออื่นสิเจียวเห็ดซื้อเห็ดมาปิ้ง พวกเจ้าบ่ไปทะเลทะเลบ่มื้อนี้กินข้าวแล้วก็ไปตัว ข้อยบ่อยากไปนำพวกเจ้าดอกกับอาวก็พากันไปตัว ไปทะเล ถ่ายรูปถ่ายฮอยเนาะ ถ้ามันฝนบ่ตก เขาบัดขาวๆคือว่าฝนสิตก
อืม
บ่มีแนวอันนั้น อวดกุ้งบ่โอ้มีอยู่เนาะ
มีนี่
มันปานมาสิยากปานนั้นมันอ่อนๆหนึงก็ดี
เออ มันก็ยากอยู่นะอ่อนก็ได้ บ้านเฮามันตอนยังน้อยยังหนุ่มมันก็แข้วหักเอาโลดเนาะ
โอ้ย โอ้ขอบคุณแขวนบอกเป๊ะเละเลยละวะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องลาวพี่น้องไทยเบิ่งเอาเด้อ
เอาเจ้าไทยนั่นอยู่วะ
ท่าอยู่ได้
คือไทยอันวิดีโออยู่วะ
อือฮึ
เอาคือข่อยคือว่าเสียงข่อยเฮาบ่ม่วน
อืมกล้ามมันง่ายๆเนี่ยท่านผู้ชม
มอด
กล้ามเหนียวเนี่ยมันก็พอแห้งอ่ะ
อ้ำเดียวก็บ่อิ่มแล้ว
อืมอ่ะผู้สิมานี่คือนานมาฮอดแท้เลยกินท่าอยู่นู่น
เหมือนมันหากัน
โอ้
เหมือนมันหากันลุกนอนบ่วังโทรไป
ยังว่าเสียงมันนั่นโอ้เพิ่นไปเมืองไทยบัดติ
อืม
เออ ไปพาพี่ยอดเมื่อ
โอ้พาพี่พี่ยอด
อืม
แม่นแม่นผู้ใดนะ
อ้าวกับพี่ยอดผู้คนผู้ชายเราเห็นร้านเปิดร้านอาหารอยู่ทางเหนือพุ่นนะ
โอ้ข่อยบ่เคยเห็นชื่อนะ
ก็สิเห็นอยู่ของบ่ค่อยได้เห็นดุดอกเราบ่ค่อยมาดุดอก
คนไทยคนลาว
คนหัวสีคือหัวสีโลนๆคนไทย
บอกบ่บ่แม่นบ่แม่นข่อยบ่เคยเห็นพี่ยอด
เรา
เอาคือพาเขาเมื่อเฮ็ดหยัง
เฒ่าแล้วดอกเราเฒ่าแล้วดอก เราเมื่อยากเอาก็อาศัยฟองพาเมื่อพาขึ้นรถขึ้นยนต์
โอ้
โอ้ยผู้เฒ่าบ่
อืม
คืออันนั้น
เออ
เฒ่าก็สิรุ่นรุ่นอ้ายค่อยปีหนึ่ง
โอ้ โอ้มา
อ่ะ
ไปแล้ว
อยู่ผู้เดียวมันบ่ทันได้ลุกจากนอน
มาสบายดี
โอ้โทรหา
ไปดี
สบายด
อยู่
ี
อันนี้มัน
มีอะไร
น้อง
มา
ว่า
ผู้กอง
อืม
เออ
ยังบ่ได้อั่น
เอาปูไหม
อืม
โอ้ thank
อ่าอยู่ดีมีแฮงอยู่
แดงเนี่ย
น้องผู้ที่ตู้กองผู้นี้
เออ
อายบ่โฮง
อ่าก็มาหลายเทื่อแล้วเห็นกัน
เออเออ
ตอนเราก็เห็นอยู่ตอน
อืม
เห็นอยู่
เห็นกันหลายเทื่ออยู่
มานั่งพี่
มาให้มากินกินท่าได้เนี่ย
กินย้อนรถมันนั่นเวลามันเปลี่ยน
จ้ำปน
เวลามันเปลี่ยนมันก็อันนั้น
โทรไปหาปุ๊กว่าเอาพ้องลูกนอนหรือเปล่าวะ
อืม
เป็นแม่ทาก็รู้บ่
มาเล่นไหม
มาดองเขาเจ้าแล้วก็เลยขึ้นมาแวะ
ต้ม
มาพี่เลย
อยู่อยู่ไสบ้าน
ก็อยู่เท็กซัส
เออเท็กซัสว่ะ
อืม
เออเท็กซัสเออ
ฮู้ไผได้
เขาก็อันว่ากับพี่น้องไปอยู่นะ
นะ
อาแก้วอยู่อยู่หัน
แก้วใด
แก้วแก้วอยู่
ดอกแก้ว
เราเราเราอยู่อ่าวแก้วไปเราอยู่นะ อยู่ไสนออยู่มันอยู่ออสมันมันอยู่ออสตินฮูสตัน
โอ้
เดินละอยู่เดินละว่า
อืม
พวกเราอยู่ดิ
บ่ฮู้ไกลกันปานนั้นบ่ฮู้กันแล้ว
เออเออ
อืม
เราก็อยู่หันเราก็อันแล้วก็โอ้ยก็หลายหลายคนอยู่ดอกคือว่า
คนลาว
เด็กน้อยอยู่หันเด็กน้อยก็เด็กน้อยก็เฮ็ดเวียกข่อยอยู่หันว่าข่อยชวนไปอยู่บ่เคยไปจักเทื่อว่าว่ามี มีหมู่มีพี่น้องเนี่ยอยู่หันนะเขาว่า
อ่า
เขาว่าแล้วก็มีมีมีอัน มีหลานแรมโบ้ชื่อมันนะแรมโบ้นะเฮ็ดเวียกเป็น manager อยู่อยู่ไสเจ้าอยู่ไสอันเมืองไหนเท็กซัส
อยู่แถวดาลัสแม่อยู่เออร์วิงบ่อนอยู่แท้ๆนี่เมืองเออร์วิง
อืมอืมเออร์วิงเท็กซัสเออ
อืม
เออ อันฮ้อนแม่นบ่อยู่พุ่นน่ะ
โอ้ย เรื่องฮ้อนนี่บ่ให้เว้า
เออ ไปอัน มามาแต่เมืองไทยหาจะมาเมื่อวานนั้น
อืม
จนดำเนาะ มันฮ้อนแม่นบ่
ฮ้อนหลาย
ไปจังมื้อ
เมืองไทย
ไปสองอาทิตย์นึงสองอาทิตย์
กินรถท้องกินรถ
พี่ยอดพี่ยอดเราเราขึ้นฮอดเราโทรมาล้มก่อนว่าเขาว่าเจ้าเจ้าหนีแล้วข่อยเหงาแล้ววะ
อืม
ข่อยเหงาโทรมาข่อยมือโอ้ยเดี๋ยวกินพร้อมกัน
โลดกิน
กินรถนะกิน
ยังปิ้งปลา
ยังปิ้งไปวะ
วิ่งปลาก็มีกินไป
ช่วงไรข่อยรถบอกน้องดำคือเห็นมัน
ไปเนี่ยมเซอร์คน
ยำปู
เฮ็ดเยอะแล้ว
เกี๊ยวไป
ไปซอยกับบักตุ้ย
เดี๋ยวตุ้ยตุ้ยน้อยวะตุ้ยใหญ่วะ
ตุ้ยใหญ่ตุ้ยกัน
เออตุ้ยใหญ่
ตุ้ยตุ้ยใหญ่ตุ้ยเจนนะ
ใส่หม้อนี่เบิดบ่